สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์ by ฟ้าลดาค่ะสำหรับคลิปนี้มาฟังนิทานอีสปเรื่องเฮอร์คิวลิสกับคนขับรถม้ากันนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวนาคนหนึ่ง ขับรถม้าของเขาไปตามภูมิประเทศที่เป็นโคลนตม หลังฝนตกหนัก โคลนนั้นลึกมากจนฝูงม้าแทบจะลากสัมภาระไปไม่ไหว ในที่สุดมันก็หยุดนิ่งเมื่อล้อข้างหนึ่งจมลงไปในหล่มโคลน ชาวนาปีนลงมาจากที่นั่งและยืนอยู่ข้างๆรถม้าลาก เขาได้แต่มองดูโดยไม่พยายามแม้แต่จะออกแรงสักน้อยนิด เพื่อฉุดมันขึ้นมาจากหล่ม เท่าที่เขาทำคือ ก่นด่าความอับโชคของตัวเอง และตะโกนร้องเรียกเฮอร์คิวลิสให้มาช่วย ทันใดนั้นเฮอร์คิวลิสก็ปรากฏกายขึ้นจริงๆ และกล่าวว่า จงเอาบ่าของเจ้าสอดไว้ใต้ล้อรถ และกระตุ้นม้าของเจ้าสิ เพื่อนเอ๋ย เจ้าคิดหรือว่าการแค่มองดูแล้วร้องคร่ำครวญ เจ้าจะเคลื่อนย้ายรถม้าได้ เฮอร์คิวลิสไม่ช่วยเจ้าหรอก ถ้าเจ้าไม่พยายามช่วยเหลือตัวเองเสียก่อน เมื่อชาวนาสอดบ่าเข้าไปใต้ล้อรถ และกระตุ้นม้าของเขา รถม้าก็ขยับไปข้างหน้าในทันใด ไม่ช้า ชาวนาก็ขับรถไปตามทางอย่างสบายอกสบายใจ พร้อมกับได้บทเรียนที่ยอดเยี่ยมมาหนึ่งบท นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การช่วยเหลือที่ดีที่สุดคือการช่วยเหลือตนเอง สวรรค์จะช่วยคนที่ช่วยตนเองก่อนเสมอ ขอบคุณนิทานอีสปขอบคุณภาพสวยๆจาก Pinterest ขอบคุณเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิปตลอดเวลาเลยสำหรับคลิปนี้ขออภัยนะคะ ที่บ้านฝนตกแรงมากๆเลยค่ะทำให้มีเสียงสอดแทรกเข้ามาในคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ